เอานั้นมา อันนี้เพื่อนเขาทำอยู่
ฮะ ไปตั้งหยาแล้ว
เดี๋ยวมีติด
โอเค ครูแล้วก็ต้องต่อตรงนี้ขึ้นด้วย
อืม
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
สวัสดีครับนะครับคุณขนมโซฟากลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ นี่คือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า รีโมทนะครับ ถ้าผมอ่ะมันจะมีเอฟเฟกต์หลายอย่างนะครับ นี่คือดีไซน์มามั่วๆนะครับ มันคือ LLama นะครับ ก็มันไม่มีค่อยอะไรดีๆหรอกมันก็เฉยๆนะฮะถ้าไม่มีตัวเนี้ยไอเนี้ยมันจะล้มลงมานะครับ ก็ถ้าเรากดปุ่มแดงข้างบน มันก็จะสั่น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 แต่ถ้าเรากดถอยหลัง มันก็จะเฉยแล้วมันถ้ากดถอยหลังเนี่ยครับ มันจะถอยหลังเนี่ย
ทำไมข้างใน
มันมานะฮะ แล้วถ้ากดสีฟ้าข้าง
อืม
ขึ้นไปนะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วถ้ากดถอยหลังมันก็จะ
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
อ้าว
แล้วถ้าเรากด
ไปไหนแล้วอ่ะ
กิ้วไปไหน
ทั้งสองอันขึ้นไปข้างบนนะครับมันก็จะ
นี่หนี
ถ้าเราถอยหลังก็ถอยหลังได้นะครับ นะครับ ก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่แล้วมันก็สามารถ
โอเค
ก็ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะครับ กดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย